ชาวราศีกุมได้ไพ่โชคเล็กๆน้อยๆนะอาจารย์โอม เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะ
อืม
ชาวราศีกุมบอกได้เลยว่า คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวที่ดีเกิดขึ้น ถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือข่าวดีๆเนี่ย คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณาในเรื่องของการรับเข้าสู่การทำงาน หรือบางคนอาจจะได้มีโอกาสที่จะได้เพิ่มในเรื่องของปริมาณเพื่อนร่วมงานเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ปีนี้มีโอกาสที่จะได้ฝึกอบรมการสัมมนาการเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆนะคะ และที่สำคัญเดือนนี้ชาวราศีกุมจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับวิชาการความรู้ด้วยนะ
อืม
อาจจะลงคอร์สในเรื่องของการเรียนระยะสั้นๆบางอย่างเพื่อเสริมเพิ่มเติมเกี่ยวกับศักยภาพเรื่องของการทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นเรื่องของการเงินบอกได้เลยว่าเดือนนี้ชาวราศีกุมจะนักธุรกิจนิดนึงนะอาจารย์โอม
อืมครับผม
ก็แปลว่าเดือนนี้ชาวราศีกุมจะเน้นในเรื่องของการทำมาหากิน ไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่นิ่งนะ ชาวราศีกุมเดือนนี้จะขยันมากเป็นพิเศษถ้ายังมีงานประจำอยู่เนี่ย
อืม
บอกได้เลยว่ายังพยายามมองหาช่องทางในการทำเงิน ถึงแม้ว่าจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม
แต่ชาวราศีกุมจะเห็นคุณค่ากับเม็ดเงินเหล่านั้น
อืม
นะคะ และที่สำคัญสามารถที่จะผลิดอกออกผลและทำให้คุณเนี่ยสามารถต่อยอดกับการทำธุรกิจในเรื่องของการเงินเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะ
อืม
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ คุณต้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของการเงิน เป็นอย่างไรก็หมายถึงว่าชาวราศีกุมเนี่ยช่วงนี้อาจจะเสริมความรักด้วยการทำสวยนะคะอาจารย์โอมอาจจะเสริมเติมแต่งการลงทุนโดยการใช้เงินเนี่ยซื้อเครื่องสำอางมาเสริมเติมแต่งตนเอง
อืม
หรืออาจจะต้องอ่าซื้อน้ำอ่าเขาเรียกว่าเหมือนยาลดน้ำหนักเพื่อในการดูแลรูปร่างความสวยความงามให้กับตนเองนั่นเองนะคะได้ที่สำคัญดวงเรื่องของความรักจะมีเรื่องของผลประโยชน์เอื้อกัน
อืม อืม อืม
คุณกับคนรักเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการทำประโยชน์บางอย่างเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ในการแบ่งปันในเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกัน
อื
และที่สำคัญอาจจะวางแผนอนาคตเกี่ยวกับบุตรธิดาได้ด้วยนะสำหรับชาวราศีกุมค่ะอาจารย์โอมอืม
ม โอเค